ทำเขาหน่อยสิลูกทำเขาหน่อยสิให้มันตีอยู่ได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ปึ๊ดหอยตุ้ม
อุ้ย
ตีเดียว ปึ๊ด
หมด พี่พี่พี่
นี่อ่ะหัวทิ่ม ดังป๊อตเลยอ่ะ
พี่กับน้องจากกันมานานเว้ย
ยึบ
จำกันไม่ได้อุ้ย
ป๊อปเข้าไป นั่นแหละลูกนะลูก นั่นแหละเราอะ ไปลูกดันดีๆดันไว้ดันดีๆดันดีๆ ดันมาดีๆ แง้มมาลูกปึ๊ดเข้าไป
นี่แน่นี่แน่
ดันไว้ลูกดันไว้ลูกดันดีๆลูกดันดีๆดันดีๆนี่ เราชอบ คอหน้า หอยตุ่มลูก ปื๊ด
โอ้โห
หัวทิ่มอีกแล้ว
สัตว์เอ้ย
ตีหน้ากระเดือก ปูด <laughs> เฮ้ยอย่าลุมดิสัตว์ อย่าลุมดิเฮ้ย ตามแข้งลูกตามแข้ง โอ้โห โอ้ยโอ้ย